ปฏิบัติการทางเวหา แผนล้ำลึกแยบยลความพินาศย่อยยับต้องอุบัติต่อศัตรู พิชิตสะพานทันวา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 22 F4E Phantom เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์สองที่นั่งเรียงกัน ปีกลู่หลังสมรรถนะสูง สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งขัดขวาง สกัดกั้น ครองอากาศ และสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดต่อหน่วยรบทางภาคพื้น ได้รับการพัฒนาและติดตั้งระบบ Lynch Maneuvering Strut เพื่อช่วยวงเลี้ยวแคบขึ้น การควบคุมเครื่องในย่านความเร็วต่ำ มีมุมปะทะสูงดีขึ้น ปลอดภัยยิ่งขึ้น ติดตั้งอาวุธปืนใหญ่อากาศ M61 A120 Caliber 6 ลำกล้อง อัตราเร็วในการยิง 6,000 นัดต่อนาที จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ AIM-4 Falcon จำนวน 4 นัด หรือจรวดนำวิถี AIM-7E Sparrow จำนวน 4 นัด และจรวดนำวิถี AIM-9 EJ จำนวน 4 นัด จรวดนำวิถีอากาศสู่พื้นแบบ Walleye Bullpup และ Maverick ระเบิดนิวเคลียร์แบบ B18 B43 B57 B61 ระเบิดธรรมดาแบบ TNT M117 750 ปอนด์ M118 2,000 ปอนด์ MK81 250 ปอนด์ MK82 500 ปอนด์ MK83 1,000 ปอนด์ MK84 2,000 ปอนด์ ระเบิดนาปาล์ม 500 และ 750 ปอนด์ ติดตั้งเรดาร์ค้นหาติดตามเป้าหมายและควบคุมการใช้อาวุธแบบ APQ 120 รัศมีทำการ 50-60 ไมล์ เครื่องยนต์เจ็ตแบบ J79GE 17 จำนวน 2 เครื่อง ให้แรงขับสูงสุดเมื่อติดสันดาปท้าย 17,900 ปอนด์ อัตราเร็วสูงสุดเมื่อบินระยะต่ำ 1,000 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล 1.2 มัค ที่ระยะสูง 40,000 ฟุต บินระดับ 2.3 มัค อัตราไต่ระดับสูงสุด 30,000 ฟุตต่อนาที ได้รับการบรรจุในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาจำนวน 949 เครื่อง บรรจุในกองทัพอากาศต่างประเทศทั่วโลกดังนี้ อิสราเอล 204 เครื่อง เยอรมันตะวันตก 10 เครื่อง กรีก 56 เครื่อง ญี่ปุ่น 13 เครื่อง ตุรกี 72 เครื่อง เกาหลีใต้ 37 เครื่อง อิหร่าน 177 เครื่อง อียิปต์ 35 เครื่อง ถือเป็นเครื่องบินรบหลักอย่างหนึ่งของกองทัพสหรัฐอเมริกาในสงครามเวียดนาม สามารถทำการยิงเครื่องบินมิกแบบต่างๆของเวียดนามเหนือตกได้มากเป็นอันดับ 2 ซึ่งรองลงมาจาก F4D ส่วนมิก 21 Fishbed เป็นเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดี่ยว ความเร็วเหนือเสียง เครื่องต้นแบบเริ่มทดสอบการบินเมื่อปีพุทธศักราช 2498 โดยโซเวียตนั้นมีวัตถุประสงค์สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นคู่ต่อสู้ของ F-100 Super Bird ของสหรัฐอเมริกา เข้าประจำการกองทัพในปี 2501 ทั้งแบบปีกลู่หลังและแบบปีกสามเหลี่ยม มีการพัฒนาปรับปรุงสมรรถนะสูงขึ้นเป็นลำดับทั้งสิ้นกว่า 15 รุ่น มีการผลิตมากกว่า 10,000 เครื่อง ประจำการในกองทัพโซเวียต อินเดีย เกาหลีเหนือ ประเทศกลุ่มคอมมิวนิสต์ยุโรปตะวันออก และประเทศที่โซเวียตขอร้องให้ใช้คือ คิวบา อียิปต์ ซีเรีย อัฟกานิสถาน โซมาเลีย ลาว และเวียดนามเหนือ เครื่องยนต์แบบ Tumansky Single Shaft Turbojet with Afterburner R21 จำนวน 1 เครื่อง อัตราเร็วสูงสุดที่ระดับน้ำทะเลปานกลาง 1.1 มัค ที่ระยะสูง 40,000 ฟุต 2.1 มัค พิสัยบินไกลเมื่อใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในลำตัว 593 ไมล์ทะเล รัศมีปฏิบัติการ 296 ไมล์ทะเล รัศมีปฏิบัติการทางทหารสูงสุดไม่เกิน 120 ไมล์ทะเล ในภารกิจรบกลางอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง 3 นาที ติดตั้งอาวุธปืนใหญ่อากาศแบบ NR-30 ขนาด 30 คาลิเบอร์ 2 กระบอก หรือปืนใหญ่อากาศลำกล้องคู่แบบ GHS .23 ขนาด 23 คาลิเบอร์ กระสุน 200 นัด จรวดอากาศสู่อากาศเอทอลจำนวน 4 นัด จรวดอากาศสู่พื้นแบบ UV 16-57 ขนาด 57 คาลิเบอร์ 4 จุด จุดละ 16 นัด หรือจรวดนำวิถีอากาศสู่พื้น S-24 ขนาด 240 คาลิเบอร์ ลูกระเบิดขนาด 1,000 ปอนด์ 2 ลูก หรือขนาด 550 ปอนด์ 2 ลูก แม้มิก 21 จะเป็นเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง มีเรดาร์ค้นหาติดตามเป้าหมายและควบคุมการใช้อาวุธ แต่รัศมีปฏิบัติการของเรดาร์สั้นมาก เพียง 6-7 ไมล์ทะเลเท่านั้น ดังนั้นในระหว่างปฏิบัติการจำเป็นต้องรับการแจ้งข่าวจากสถานีควบคุมเรดาร์เสมอ นอกจากนั้นอัตราจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงในลำตัวที่มีความจุเพียง 4,800 ปอนด์ เครื่องยนต์เจ็ตขนาดใหญ่นั้นทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมาก ระบบติดตั้งอาวุธทำให้เกิดแรงต้านทานค่อนข้างสูง จึงเป็นเหตุให้มิก 21 ปฏิบัติการบนอากาศได้ไม่นานเท่าที่ควร ข้อได้เปรียบของมิก 21 ก็คือ เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็ก พื้นผิวหน้าตัดน้อย ยากต่อการตรวจจับด้วยเรดาร์ค้นหา ซึ่งหมายรวมไปถึงการตรวจด้วยสายตาอีกด้วย บทเรียนจากความผิดพลาดของการปฏิบัติการฝูงบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-52 และฝูงบินคุ้มกัน F-111 ต่อภารกิจโจมตีสะพานทันวานั้น ฝ่ายยุทธการต้องกำหนดแผนการรบขึ้นมาใหม่อย่างเร่งด่วน โดยการวิเคราะห์สถานการณ์ รูปแบบของหลักนิยมทำการรบ ประเภทจำนวน อาวุธ จุดอ่อน จุดด้อยของอาวุธแต่ละชนิด และขีดความสามารถของกำลังรบอย่างละเอียดถี่ถ้วน และออกคำสั่งถึงหน่วยปฏิบัติการทางอากาศ ทั้งนี้ปฏิบัติการครั้งใหม่จะต้องต่อเนื่องกับครั้งก่อน หลังจากฝูงบินซีซ่าวอร์ซอถอนตัวไปแล้วชนิดนาทีต่อนาที ต้องไม่เปิดโอกาสให้กองทัพเวียดนามเหนือตั้งหลักหรือเตรียมตัวปรับปรุงแผนการตั้งรับตอบโต้ได้ทัน ให้กองทัพเวียดนามเหนือคาดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามกล้าหาญเข้าตีซ้ำไปรอบสอง ทั้งๆที่เพิ่งพบรายการสูญเสียไปสดๆร้อนๆ เหลือเวลาอีก3นาทีกว่าก่อนฝูงบิน F4 Phantom เข้าถึงพื้นที่เป้าหมาย สถานีควบคุมลอยฟ้า EC-121 I Star รับทราบรายละเอียดของแผนการเรียบร้อยแล้วจากสถานีควบคุมลอยน้ำมาโคบนเรือบรรทุกเครื่องบินในท้องทะเลสากล และจากศูนย์ยุทธการทางอากาศสนามบินอู่ตะเภาตั้งแต่แฟนทอมปีศาจเวหาเครื่องแรกยังไม่ขึ้นจากรันเวย์ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับข้าศึกได้รับการปรับเปลี่ยนแก้ไขบรรจุลงในคอมพิวเตอร์พร้อมส่งถึงผู้ปฏิบัติอย่างทันเหตุการณ์ทุกขั้นตอน ความเร่งด่วนและความจำเป็นที่ต้องทำลายสะพานทันวาแห่งนี้ให้ได้นั้น ฝ่ายยุทธการทางอากาศตัดสินใจเด็ดขาด โดยการเพิ่มกำลังจากเดิม 1 ฝูงบิน F-Fighter เป็น 3 ฝูงบิน เปลี่ยนรูปแบบของการโจมตีแบบปูพรมเป็นโจมตีเฉพาะจุด ยกเลิกการใช้ Big Bomber B-52 โจมตีระยะสูง เปลี่ยนเป็นการใช้ F4 Phantom โจมตีระยะต่ำ เปลี่ยนเทคนิคการโจมตีโดยมุ่งทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศ ทั้งจากทางภาคพื้นดินและจากฝูงบินมิก สกัดกั้นเป็นอันดับแรกแล้วขยายผลไปยังเป้าหมายสะพานตามกำหนด ซึ่งแน่นอนที่สุดอาวุธทุกชนิดต้องได้รับการปรับเปลี่ยนด้วยเพื่อความเหมาะสม Pipe 5ประกอบอาวุธจรวดนำวิถีด้วยเลเซอร์อากาศสู่พื้น AIM-4 จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศไซไวเดอร์และนาปาล์ม500 ปอนด์ไม่คิดรวมปืนใหญ่อากาศที่ติดมากับเครื่องตั้งแต่ออกจากโรงงานผลิต อันไฟประกอบอาวุธจรวดนำวิถีอากาศสู่พื้นไต่ลำคลื่นเรดาร์ AGM-45 จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศไซไวเดอร์นาปาล์ม500 ปอนด์และปืนใหญ่อากาศ Black Five ประกอบอาวุธจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศไซไวเดอร์นาปาล์ม500 ปอนด์และปืนใหญ่อากาศ F4 Phantom ทั้ง 3 ฝูงบิน ประกอบกำลังฝูงบินละ 6 เครื่อง ลำดับเรียกขานหมายเลข 1-6 ตามลำดับ โดยกำหนดให้ปลายไฟหมายเลข 1 เป็นทั้งผู้บังคับฝูงปลายไฟและเป็นผู้บังคับของทั้ง 3 ฝูงรับผิดชอบต่อความสำเร็จ ยุทธวิธีในการโจมตีครั้งนี้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ทั้งลวงทั้งจริงที่เวียดนามเหนือไม่มีโอกาสรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเมื่อเวลานั้นมาถึง เหตุการณ์ระหว่างฉากเผด็จศึกจะคึกคักคลาคล่ำด้วยฝูงบิน F4 เสียงสนั่นกัมปนาทของเครื่องยนต์เจ็ตปนเสียงระเบิดเสียงอาวุธ ความพินาศสันตโล บรรดาฐานยิงทั้งหลายจะถูกถล่มจนราบพนาศูนย์แหลกเหลวหาชิ้นดีไม่ได้ ทุกแห่งจะพากันยุติพฤติกรรมตัวเอง มองศัตรูก็นำซ้ำทำลายละลอกแล้วละลอกเล่าตาปลิบๆโดยไม่มีปากไม่มีเสียง หมดจิตหมดใจจะตอบโต้ แม้แต่จะหลบหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ทั้งคนทั้งอาวุธจะถูกโถมทับกลบร่างจมลงใต้ดินด้วยอำนาจแรงระเบิดอันมหาศาล จากฐานยิงนี้ไปฐานยิงนั้นเรียงลำดับไล่เรื่อยจนครบ ปริมาณมากมาย แม่นยำเล่าผีจับยัด สัตว์ลงตรงไหนจุดไหนความพ่ายแพ้พลันบังเกิด สถานีควบคุมลอยฟ้าสั่งพนักงานเรดาร์ตรวจสอบหลักฐานข้อมูล flight plan จากคอมพิวเตอร์ แล้วเช็คซ้ำกับสัญญาณคลื่นในจอเรดาร์เพื่อความแน่ใจว่าทุกอย่างถูกต้อง 100% ตามแผนที่มาโคแจ้งมานั้น F4 Phantom เข้าปฏิบัติการพร้อมกันถึง 3 ฝูง ในขณะที่เหลือเวลาอีก 3 นาทีกว่าเช่นนี้ กลับตรวจสอบพบเพียงฝูงเดียว แล้วรู้แล้วว่านั่นคือฝูงบินปลายไฟ ไอสตาร์เรียกปลายไฟ นักบิน F4 รอเสียงเรียกนี้มานาน หลังจากตรวจเช็คข่าวกับมาโคเรื่องตำแหน่งวางตัวของไอสตาร์และตำแหน่งเป้าหมาย ครั้นมีเสียงเรียกมาจึงตอบทันที ปลายไฟตอบ โอเค ทราบว่าภารกิจรอบ2 fighter 3ฝูงเข้าปฏิบัติการ ถูกต้องปลายไฟอันไฟแบ็กไฟ ตรวจสอบสัญญาณพบปลายไฟฝูงเดียว ฝูงบินเกาะหมู่2ที่เหลืออีก2ฝูงตรวจไม่พบเลย ยังไม่มาจะพบได้ไงหมายความว่าไงปลายไฟหมายความว่าผมเป็นส่วนนำร่องเข้าชิมลางแซม2 guideline หรือแซม7ก่อนไง ดูเหมือนมาโคไม่ได้แจ้งรายละเอียดเรื่องนี้นะ ผมไม่ทราบเลยจริงๆ ไม่เป็นไรผมแจ้งเองตอนนี้โอเคงั้นก่อนอื่นขอตรวจสอบ flight plan ตามข้อมูลคอมพิวเตอร์เพื่อความถูกต้องก่อน อะไรคือถูกต้อง เรื่องการเข้าสู่พิกัดเป้าหมายใช่ไหมใช่ ช่างเถอะไอสตาร์อย่าสนใจมันเลย ข้างล่างมี marking ground ที่วอซอทำไว้ให้ เห็นชัดดูภูมิประเทศเอา เฮ้ย นั่นมาโต๊ะทรายในยุทธการที่คุณดูมาก่อนออกมาเนี่ย แต่ที่นี่ภูมิประเทศจริงข้าศึกจริง อาวุธจริง เอาหน้าไอสตาร์แม้แต่ซาก Wick bomber ซากวอซอมันก็ยังอยู่นี่ ผมกำลังสนใจพิกัดที่แบ็คเลแจ้งไว้มากกว่า โอเคปลายฟ้าจะลงโจมตีเที่ยวแรกที่เข้าถึงเลยใช่ไหมไม่ใช่ ผมจะบินวนเวียนสัก 3-4 รอบหรือ 5 รอบก่อน เพื่ออะไร อยากเล่นเกมสังหารกับมิก21แคทไบก่อนสิ คุณมีข่าวพวกนั้นบ้างไหม สถานีควบคุมลอยฟ้าออกจะงงๆ ปีศาจเวหา F4 Phantom ฝูงบินปลายไฟมาแปลก ท่วงท่าคำพูดสำนวนลีลาคล้ายยียวนกวนประสาท แต่ทุกคำแสดงถึงความจริงใจอย่างชัดแจ้ง ไม่มีวี่แววของความหวาดหวั่นระแวงระวังใดๆแม้แต่น้อยทำราวกับว่าเกมสงครามเวหาช่วงต่อไปนี้ ฝ่ายตรงข้ามไม่มีฤทธิ์ไม่มีพิษสงไม่มีอาวุธ เพียงเท่าปลายเข็มจะมาต่อกรด้วย เหมือนผู้ใหญ่รบกับเด็ก เหมือนเวียดนามเหนือหูหนวกเป็นง่อยตาบอด เสียงนักบิน F Fighter หัวเราะร่วนดังลั่นใน earphone มาพร้อมคำถาม สถานีควบคุมลอยฟ้าต้องกดปุ่มคอมพิวเตอร์เพื่ออ่านตัวเลขแล้วให้คำตอบ มิก21 Cat บ่าย4เครื่องเพิ่งพ้นพื้นรันเวย์เมื่อ1นาที มุ่งหน้าขึ้นตะวันออกเฉียงเหนือระยะห่างจากสนามบิน4ไมล์กำลังไต่ระดับสูง อัตราเร็ว150ไมล์เตรียมเร่ง เสียงนักบิน F Fighter ร้องว้าว แสดงว่าพึงพอใจกับข่าวนี้ Well ถูกใจผมจริงขอบคุณพระเจ้าไอสตาร์หมายความว่าไงปลายไฟก็หมายความว่าผมกลัวมิกฝูงนี้มันไม่ขึ้นนะสิ คุณดูรายละเอียดอะไรมากกว่านี้หน่อยได้ไหมไม่มีหรอกไอสตาร์รายละเอียดแล้วเพียงแต่ผมต้องการเปิดเกมกับมิกก่อนแล้วค่อยเข้าหาแซม2ก็เท่านั้นแหละโอเคแล้วธันวาล่ะก็ลำดับต่อไปสิไอสตาร์แต่ธันวาคือสุดยอดของภารกิจนะ ถูกต้องแต่ทุกอย่างก็ต้องไต่ไปตามลำดับเร่งด่วนก่อนแล้วก็ลำดับความสำคัญด้วย ผมไม่เข้าใจ คุณแน่ใจหรือไงว่าสามารถไต่ลำดับนั้นได้ แน่นอนไอสตาร์ไม่แน่ใจก็ต้องแน่ใจนะทำไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ตราบใดที่มิกยังเป็นก้างขวางคอตราบนั้นรับรองเล่นงานธันวาไม่ได้หรอกเพราะอะไรก็มิกจะคอยขัดขวางและคอยซ้ำตอนใกล้จบภารกิจอาจฉวยโอกาสตอนน้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยหรือไม่ก็ฝ่ายเราเหนื่อยล้าจนไม่มีกำลังทำนองนั้น โอเค ปลายไฟบินรอให้มิกเข้าหาหรือเป็นฝ่ายไปหามันให้มิกเข้ามาดีกว่าบริเวณเหนือฐานยิงแซม2เหนือสะพานทันวาน่าเหรอถูกต้องเฮ้ยแบบนั้นคุณก็ต้องระวังทั้งมิกระวังทั้งแซม2แซม7นะสิใครบอกคุณละไอสตาร์เหนือทันวาเหนือฐานยิงแซมที่นั่นน่ะแซมไม่กล้ายิงขึ้นมาหรอกเหตุผลง่ายนิดเดียวถ้าแซมมันกล้ายิงขึ้นมาเราก็หลบแล้วเงี้ยแซมก็พุ่งเข้าไปเล่นมิกแทนเอ้ากรณีเนี้ย VNN มันก็ต้องระวังระวังยังไงมันก็พลาดได้ถ้ามี2เครื่องอยู่ตรงนั้นความร้อนมันก็ปรากฏอยู่ตรงนั้นอย่าลืมนะแซม2ไม่ได้ควบคุมการยิงด้วยเรดาร์เพียงอย่างเดียวมันใช้เลเซอร์นำวิถีเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดเรื่องนี้ให้ดีไม่มีปัญหานะไอสตาร์คอยแจ้งข่าวเนิ่นๆแล้วกันเอาให้ระยะต่อเนื่องไว้นะชัวร์โอเคขณะนี้มิกแคทไบขึ้นถึงระยะสูง 15,000 ความเร็ว220 ไมล์มุ่งหน้าทิศทางเดิมสงสัยจะออกทะเล คงไม่คาดว่ารอดูท่าทีคุณมากกว่าโอเคงั้นผมเริ่มงานเลยแล้วกัน